สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม 7 Review Toy นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว S&F Kamen Rider Drive Thai Speed นะครับผม เราก็มาดูที่ส่วนของกล่องกันเลยนะครับ กล่องนี่รูปแบบใหม่เลยนะครับ เป็นของเพียวนะครับ slow life เลยนะฮะ โอเคครับผม ด้านหน้าก็จะเป็น Kamen Rider Drive Thai Speed แล้วก็หน้า Drive โผล่มานิดนึงนะครับ นี่ทามาชิบันไดนะครับ ด้านข้างก็จะเปลี่ยนเป็นเฉดสีนะครับ เป็นสีหลักของ ไรเดอร์ตัวนั้นๆ หรือว่า SHF ตัวนั้นๆนะครับ ตัวนี้เป็น Drive Type Speed ก็จะเป็นสีแดงนะฮะ ด้านหลังเปลี่ยนจากการบอกว่าแถมอะไรมาให้บ้าง เปลี่ยนเป็นการแอคท่านะครับ เพื่อให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ รายละเอียดสินค้าตามปกตินะครับ นี่เลย ตามนี้เลย โอเค ด้านข้างตรงนี้ก็จะเขียนว่า Kamen Rider Drive Type Speed แล้วก็ S.H.Figuarts นะครับสำคัญมาก ด้านล่างครับ เป็นรายละเอียดของบริษัทนะครับ ผลิตจากบริษัทอะไร บันไดฮ่องกงนะครับ อันนี้เป็นล็อตฮ่องกงนะฮะ โอเคครับ ตัวนี้พิเศษครับ เป็นS.H.F Kamen Rider Drive ล็อตแรกนะครับ ก็มีความพิเศษคือว่าจะมีนี่เอฟเฟกต์แถมมาให้นะครับ ก็คือ Kamen Rider Drive Max Fair and Effect Set นะฮะ จะแถมมาให้กับ S.H.F Kamen Rider Drive ล็อตแรกเท่านั้นนะครับผม ก็เอาง่ายๆคือเป็นซีรีส์ Kamen Rider Drive เนี่ยจะแถมเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมาให้นะครับ แต่ย้ำนะครับว่าเป็นล็อตแรกเท่านั้นนะครับ ล็อต2ล็อต3ไม่มีนะครับผม อันนี้ก็พิเศษอย่างหนึ่งนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มแกะกล่องกันเลยครับ ครับผมเราก็แกะออกมาแล้วนะครับ ของที่แถมมาให้ก็จะมีมือนะครับสี่รูปสี่แบบนะครับ ก็ 2 คู่นะฮะนี่ตามนี้นะครับ ส่วนเอฟเฟกก็จะมียางนะครับของ Max Fair แล้วก็เอฟเฟกไฟ แล้วก็สัญลักษณ์ตรง belt ซังนะครับว่าเป็นรูปไฟนะครับผม แล้วก็นี่ชิปค่า Max Fair ครับ อันน้อยๆเนี่ยนะฮะคู่มือครับ มีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันนะฮะก็ผ่านไปนะครับ โอเค ทีนี้เราจะมาดูชิ้นส่วนที่แถมมาให้กันชัดๆนะครับ เราก็มาแกะกันเลยนะฮะ โอเคครับ เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาดูที่ส่วนของมือกันก่อนเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นมือข้างขวาฮะ เป็นข้างขวาของ Drive นะครับผม นี่เลยนะครับ โอเค ก็มือข้างซ้ายนะครับ คืออันนี้มันจะเป็นคู่ครับ เป็นคู่ของมันนะครับประมาณนี้นะฮะ เห็นกันไหมเอ่ยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในตอนท้ายนะครับ คือการจัดท่า acting นะครับ โอเค มือชุดที่2ครับมาดูมือชุดที่2กันก็ไม่ได้ต่างกับชุดแรกครับ แค่ว่ามันกางออกจากกันมากกว่าแค่นั้นเองนิดนึงนะครับประมาณนี้พอเห็นกันเนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้ ก็มีแค่นี้นะครับของแถมของSHF Kamen Rider Drive ก็จะมีแค่มือนะครับ ส่วนของแถมพิเศษนะครับ ที่แถมมากับ SHF ล็อตแรกเนี่ย ก็จะมีนี่เลย ล้อนะครับ อันนี้สามารถเอาไปติดกับ SHF ไทโดรอนได้นะครับ นี่จะมี เขาเรียกว่าอะไรล็อกติดอยู่ตรงนี้นะครับ สามารถเอาไปติดได้หรือจะถอดออกจากกันนะครับ แล้วเอามาติดที่ SHF Kamen Rider Drive ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะฮะ ส่วนตรงนี้เอฟเฟกต์ไฟนะครับ เอาไว้ติดตรงข้อมือแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันในตอนท้ายนะฮะ เอฟเฟกต์อันนี้สวยมากนะครับ ดูเลย นี่นะครับ ให้อารมณ์แบบว่าเป็นไฟจริงๆนะฮะ ก็จะดูสีสันสวยงามนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ โอเคนะครับ ชัดเจนนะฮะ ครับผม ต่อไปจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ต้องระวังนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหายนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ของเบลซังนะครับ ที่เอาไว้ติดตรงนี้นะฮะ นะครับผม เป็นแม็กแฟร์นะครับ ไม่รู้จะเห็นกันไหม นะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะซูมให้นะฮะ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น ชิปคาร์นะครับ แม็กแฟร์นะฮะ ที่เอาไว้ติดตรงชิปเบรสนะครับ ตรงเนี้ย เปลี่ยนตรงนี้นะครับ นิดนึงนะฮะ ก็จะเป็นชิ้นเล็กๆอย่างนี้ก็ระวังกันหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะหายไปแล้วมัน จะยุ่งนะฮะ <laughs> มันต้องไปตามหากันเยอะเลยนะครับ เพราะว่าชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยหายง่ายนะครับ มันหายง่ายนะครับผมก็ ระวังกันนิดนึงนะครับผม โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูจุดขยับของ Kamen Rider Drive กันเลยครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูจุดขยับเริ่มที่ส่วนของหัวก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับ หัวสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะฮะ นี่เลย ก็เงยได้ ก้มได้นะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะจัดได้หลายมุมมองหลายรูปแบบนะฮะ ตามนี้เลย นะครับ ต่อไปส่วนของหัวไหล่ครับ หัวไหล่ก็จะมี limit ของการ เนี่ย คือมันจะสุดได้แค่นี้ครับ คือเลื่อนขึ้นมาสุดได้แค่นี้นะครับ แล้วก็ข้อศอกนะครับ ตรงนี้ก็จะงอได้มี limit เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แค่นี้ ได้สุดๆแค่นี้ครับ แล้วก็เหยียดตรงนะครับ ปึ๊บ ได้แค่นี้นะครับ ไม่สามารถที่จะหักมาได้นะครับ มันผิดธรรมชาติไปแล้วนะฮะ มันไม่ใช่คนแล้วงั้นนะครับ โอเค ส่วนของตรงนี้นะครับ ชิปเบรสเล็กๆนี่นะครับ ชิปคาร์ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นชิปคาร์ตัวอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันทีหลังเนาะ ตรงนี้ข้อมือครับ สามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะฮะ นี่ ก็จะสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีมือมาให้นะครับ ที่เราดูกันไปเมื่อกี้นี้แหละฮะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันทีหลังเนาะ โอเค ตอนนี้เรามาดูส่วนของนี่ครับ ลำตัวครับ ลำตัวก็จะก้มได้นะครับ ประมาณนี้ ก้มได้ แงนได้นะครับ แต่ก้มมันจะได้เยอะกว่าแงนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ โอเค ส่วนต่อไปครับ ส่วนของขานะครับ ก็จะมีแกนตรงนี้นะครับ เพื่อให้เรารู้เลยว่า limit มันแค่นี้นะฮะ ก็จะแค่นี้นะครับ ตามนี้เลย ก็ ก้าวไปข้างหลังได้ แค่นี้เองนะฮะ ไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าก้าวไปข้างหน้านี่โอ้โห เต็มหน้าเลยนะฮะ โอเคครับ ขาแขน จุดขยับเหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวจะขยับให้ดูเลยนะฮะ นี่เลยตามนี้ ประมาณนี้นะครับ ขาก็ถึงจะมีอันนี้อยู่ก็สามารถที่จะถอดออกได้นะครับ ถอดออกได้ ถอดออกได้ไหม อาจจะไม่ได้ครับ ถอดออกไม่ได้นะครับ แต่แค่สามารถที่จะยืดหยุ่นได้ครับ ยืดหยุ่นได้ คืองอแต่ไม่หักนะครับประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนของเข่านะครับ ก็จะ หักได้นะครับประมาณว่าไรเดอร์คิกอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะหักได้แค่นี้ อุ้ย ไม่ใช่แค่นี้เยอะเหมือนกันนะครับ นี่เลย ตามนี้นะครับโอ้ยก็จะพนมนะฮะ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นส่วนของข้อเท้านะครับ หมุนได้360หมุนได้360 องศาเลยนะฮะ นะครับ แล้วก็ปลายเท้างอได้เหมือน S.H.F Kamen Rider ทั่วไปนะครับงอได้นะครับ เอาไว้ใช้สำหรับตอนวิ่งตอนอะไรก็แล้วแต่จะจัดท่าทางนะครับผม ด้านนี้นะครับ ชิปคาตรงนี้สามารถถอดออกมาได้นะครับ ถอดออกให้ดูเลยนะฮะ เดี๋ยวมันเล็กมันเล็ก ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ออกมาหมดเลยนะครับ วิธีการถอดนะครับ ไม่ใช่ดันนะฮะ เป็นการดึงออกมานะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่ใช่ไปดันแบบเมื่อกี้นี้นะครับ ใส่ก็กดเข้าไปนะครับ ตามนี้ คือแปะแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้แปะเข้าไป เดี๋ยวนิดนึงครับ ต้องใช้สมาธินิดนึงครับ เนี่ยนี่ โอเค เรียบร้อย สวยงามนะครับ นะ สวยเลยนะครับ โอเค ส่วนของเบลซังสามารถถอดได้เหมือนกันนะฮะ นี่เลย ถอดออกมาปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้สามารถที่จะเปลี่ยนสัญลักษณ์ได้นะครับ ตรงนี้เป็น Thai Speed อยู่ถูกไหมครับ เราก็สามารถถอดออกเป็น ตัวนี้ Max Fair นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันทีหลังนะฮะ เห็นกันไหม อาจจะยังไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวตอนหลังซูมให้อีกทีนึงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ใส่ Speed ไปก่อนนะฮะ เข้าไปหน้ากาก เบลซังคลุมไปอีกทีนึงนะฮะ นี่ปึ๊บ เรียบร้อย สวยงามนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะมาดูการเปลี่ยนยางครับ อันนี้เป็นไฮไลท์ของ Kamen Rider Drive เลยนะฮะ คือการเปลี่ยนยางครับ แล้วก็เห็นตรงนี้ไหมฮะ มันจะเป็น เหมือนเป็นเส้นนะครับ เป็นรอยต่อ เป็นรอยต่อนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยฮะ ตึ๊ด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 นะครับ เป็นรอยต่อ เราก็ถ้าใครมีเล็บก็ใช้เล็บก็ได้นะครับ แงะนิดนึงครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะออกมาแล้วนิดนึงนะครับ ก็แงะทั้งสองฝั่งครับ หลุดออกมาแล้วนะครับ ทีนี้มันเป็นยางใช่ไหมครับ มันก็จะไม่หักง่ายๆครับ ส่วนอันนี้เราก็ ใช้วิธีการถ่างครับปึ๊บ หลุดออกมาแล้วนะฮะ แค่นี้เองนะครับไม่ยากไม่ยากนะฮะไม่ยาก โอเคคือเราไม่ต้องมากลัวว่ามันจะหักนะครับกลัวว่ามันจะขาดดีกว่านะครับไม่หักแล้วก็ไม่ขาดนะผมล้อเล่นนะครับมันเป็นยางที่มีความยืดหยุ่นนะครับผมทีนี้เราเปลี่ยนยางกันเลยครับยางที่จะเปลี่ยนก็คือ แม็กแฟร์นะครับวิธีการถอดออกจากล้อนะครับง่ายๆก็แค่ดึงครับ ปึ๊บ ปึ๊บแค่นี้เองนะครับอันนี้ก็เอาไว้ติดกับ ตัว SDF Thaidoron นะครับเดี๋ยวผมใส่ให้ดูก่อนนะ นี่ ตรงนี้นะครับเอาไว้ติดตรงปลายเขาเรียกว่าอะไรสปอยเลอร์เขาเรียกว่าสปอยเลอร์จะพูดว่าสปอนเซอร์แล้วเขาเรียกสปอยเลอร์รถนะครับเอาไว้ติดแบบในหนังที่เราดูกันนะครับผมโอเคทีนี้เราจะมาใส่ยางกันนะฮะ เหมือนเดิมดึงปึ๊บ ปึ๊บนะครับอันนี้ก็เก็บไว้นะฮะ โอเคเราก็ใส่ให้ตรงล็อกนะครับอันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนะครับก็คือใส่ด้านหน้านะครับด้านหลังมีปุ่มนะครับก็ใส่ด้านหลังนะฮะ โอเคใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ นะครับมันก็จะลงล็อกพอดีนะฮะ นี่นะครับ หน้าตาประมาณนี้นะฮะ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เรียบร้อย โอเคครับก็จะหน้าตาประมาณนี้นะฮะ น่ารอเลยใช่ไหมนะฮะ นะครับผมทีนี้เอฟเฟกครับเอฟเฟกไฟที่เราดูกันไปตอนแรกครับ นี่ อันนี้ก็ง่ายๆครับเพียงแค่เราใส่ไปตรงข้อมือนะครับ อันนี้เป็นของข้างขวาครับ การใส่ก็กดเข้าไปเลยครับมันเป็นยางที่ยืดหยุ่นอยู่แล้วนะฮะเนี่ยครับตรงนี้ เห็นไหมครับเป็นร่องนะครับแล้วก็ใส่เข้าไป แบบนี้ ปึ๊บนะ เรียบร้อยนะครับ เราได้ไฟข้างนึงแล้วนะครับทีนี้ อย่างที่ผมบอกตอนแรกคือชิปคาร์ตรงนี้สามารถจะถอดออกได้ถูกไหมครับแล้วก็ถอดออกปุ๊บ สะกิดนิดเดียวก็หลุดแล้วนะครับอันนี้ก็ระวังหายด้วยนะวางไว้ครับ แล้วก็เอาชิปคาร์ แม็กแฟร์ครับที่เขาแถมมาให้เล็กๆนี้นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้นะฮะ แต่ก่อนที่จะเสียบครับผมแนะนำว่าให้ใส่เอฟเฟกต์ไปก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันหลุดแล้วก็ร่วงหายไปนะฮะ ใส่เข้าไปครับ ปึ๊บนะก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาเนี้ยใส่ตามไปที่หลังนะครับ โอเค ครับก็จะประมาณนี้แต่ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนก็คือ ตัว belt ซังถูกไหมครับก็อย่างที่ผมบอกครับคือดึงออกมานะฮะปึ๊บเนี่ยแค่นี้ก็หลุดแล้วนะฮะระวังด้วยนะครับ เอาตรงนี้ สัญลักษณ์ของแม็กแฟร์นะครับใส่เข้าไป ตรงนี้ครับ ปึ๊บ โอเคแล้วก็เอา belt ซังคุมอีกทีนึงนะครับ นะ ปึ๊บแล้วก็เอาชิปคาแม็กแฟร์ออกด้วยนะครับ เพื่อความสมจริงนะฮะทีนี้ก็จะสมจริงแล้วพอชิปคาตรงนี้เปลี่ยนมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับทีนี้สวยงามแล้ว แล้วก็ ประมาณนี้เลย นะฮะ โอเคครับ เราก็จะไปจัดท่าเท่ๆกันเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับการรีวิว S&F Kamen Rider Drive Thai Speed นะครับ แล้วก็ Effect Set นะฮะครับผม ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe ด้วยนะครับ ยังมีรีวิวอีกมากมายนะครับ อยู่ด้านข้างนี้เลยหรือใน Channel ก็สามารถจะกดเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ